กำแชมป์ได้สำเร็จครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
เป็นไงลูกเกมบนเวทีน้องชายอึดอัดนะครับ
ก็วันนี้ก็มวยไทยด้วยกันก็สนุกมากครับแต่ว่ามันต่อยค่อนข้างที่จะยากไม่เหมือนกับต่อยต่างชาติเพราะว่าคนไทยจะรู้ทันลูกเกมกันว่าผมถนัดอะไรผมมายังไงเขารู้หมด บอลรู้หมด
เหนื่อยไหมวันนี้ห้ายก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทั้งคู่ ก็ใส่กันแต่หนักๆตั้งแต่ยกแรกอะรอตั้งแต่ยกแรกเลย
การเริ่มมั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับ
ก็ผมก็พยายามทำคะแนนให้ยกถ้าหมดยกสี่เริ่มมั่นใจ
สามยกแรกนี่หนักใจไหม
ผมคิดว่าหนักใจไหมผมคิดว่ามันก็เหลื่อมๆนิดๆหน่อยๆผมไม่ใช่มันแบบกินนิดกินนิดกินหน่อยแต่ว่าผมยังมีแรงผมยังไหวอยู่คิดว่าเหลืออีก2ยกจะทำให้ดี
ไอ้จุดที่กันคิดว่าในสามยกแรกนะกันมองว่ากันตัวกันเองได้เปรียบเนี่ยจากลูกอะไรครับ
ได้เปรียบจากลูกอะไรช่วงไหนยกไหนครับ
ครับสามยกแรกครับ
3ยกแรกผมได้แข้งแล้วก็ได้ลูกถีบ
อืมอืม
ครับแข้งกับลูกถีบ
เออเหมือนกับว่าลูกถีบเนี่ยมันเป็นกุญแจสำหรับชัยชนะในไฟต์นี้เลยป่ะ
ครับครับถีบเบรกลูกพี่เขาให้ถีบเบรกไว้เยอะๆครับเพราะว่าไฟแล้วไม่ถีบเลยไฟนี้ก็เลยต้องมาถีบหน่อยครับ
ลูกถีบนี่เป็นหนึ่งในแผนของเราไหมครับ
เป็นแผนครับแผนที่เตรียมมาตลอดครับ
อืม
ว่าเบรกมันทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้
แล้วการเริ่มรู้สึกว่าชัยชนะเนี่ยมันต้องเป็นของเราเนี่ย
ใช่
สักช่วงตอนไหนครับ
คือผมเราตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีผมก็คิดแล้วว่าผมต้องชนะไฟนี้ผมแพ้ไม่ได้ครับ ผมแพ้ผมต้องเริ่มใหม่เลย
อืม
เราต้องกัดฟัน จะเหนื่อยจะเจ็บแค่ไหนก็ต้องเก็บชนะให้ได้
เพราะจำได้ว่าตอนที่ว่าการ ให้สัมภาษณ์ทีแรกบอกว่าไฟล์นี้น่าจะมีนับมีน็อกแต่ว่ากดไม่ลง
หัวแข็งพี่เขาแข็ง
อืม
คำว่ากดไม่ลงอ่ะใครเลยคือเราอาจจะไปต่อยเหมือนต่อยที่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เพราะพี่เขาดักเตะต้นคอ
ใช่
ผมรู้ผมก็เลยเล่นจังหวะลูกยาว
อ่าฮะ
ถ้าหาจังหวะเขาจะเข้าแบบเขาดึงเขาถอยหลังออกผมก็คิดผมก็อ่านเกมไปว่าต่อยไม่ได้แล้ววันนี้เล่นลูกฝีมือดีกว่า
อ่าฮะ
ผมอ่านเกมตลอดเพราะว่าเราจะไปต่อยบุมบามสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เสียเปรียบ
ยกหนึ่งยกสองเนี่ยการพยายามจะเอามือหรือว่าการเนี่ยวางป้องกั้นคอได้กับทุกครั้งเลย
ใช่ครับ
ซ้อมมาเยอะไหมลูกนี้
ซ้อมตลอดครับผมก็ไม่ประมาทเพราะว่าพี่บอลเขาเก่ง
ถือว่าวันนี้ถ้าเราพลาดอีกเสี้ยววินาทีเนี่ยก็ร่วงได้เหมือนกัน
หลับแน่นอนครับถ้าพลาด ใครโดนก็หลับครับ
พอซุปเปอร์สโลแต่ละช็อตเนี่ยออกมาหวัดเสียวแล้วกัน
ครับครับ
พูดถึงลูกที่โดนปลายคางหน่อย
ลูกไหนโดนลูกไหน
ประมาณยกสองยกสามเนี่ยมีอยู่ลูกหนึ่งโดนภาพช้าเนี่ยโดนปลายคางนะ
โดนหมัด
โดนหมัดปลายคาง
โดนหมัดเอาโดนเตะนิดหน่อยใช่ไหมครับ
หมัดปลายคาง เป็นไงบ้างตรงนั้นรู้สึกอะไรไหม
ผมรู้สึกอะไรไหมผมซึมผมรู้สึกผมตึ๊บประเดี๋ยวผมฟื้นร่างกายผมดีปึ้งแล้วผมฟื้น
แต่รู้สึกว่าซึมไปนิดนึง
รู้แค่รู้ว่าโดนซึมแต่ฟื้นไวผมฟื้นไว
2 วิได้ไหม วิเดียว
มันวิเดียววิเดียววิสองวิก็ผมฟื้นละผมกลับมาเหมือนเดิม
พี่บอลเป็นไงบ้างวันนี้
แข็งแข็งครับพี่เขาต้องเครดิตพี่เขาไม่ต้องพูดถึงว่าพี่เขาระดับโลกอยู่แล้ว
นะ
ถ้ากลับฝั่งกันเนี่ยกลับเปลี่ยนกติกาจากมวยไทยเป็นคิกบ็อกซิ่ง
คิดว่าสู้พี่เขายากเพราะพี่เขาจะถนัดมากกว่าในมวยไทยเรายังออกอาวุธได้
อืมนะฮะ
มันยังมีศอกมีหมัดนมเล็กอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่นะฮะ